สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันเรื่องนักเตะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมาก ๆ เลย ดีน เฮาเซน ปราการหลังดาวรุ่งของบอร์นมัธครับ เรามีข้อมูลมาเพียบเลยครับวันนี้ มีทั้งบทวิเคราะห์จากพรีเมียร์ลีกโดย Opta Analyst นะครับ และก็รายละเอียดสัญญาจาก Spotrac มีข่าวเรื่องย้ายทีมค่าฉีกสัญญาจาก Fabrizio Romano ผ่านทาง Reddit ด้วย แล้วก็มีมุมมองจาก The Standard และก็สยามสปอร์ตบ้านเราเนี่ยแหละครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะสำรวจกันจริง ๆ จังๆ ว่า เอ๊ะทำไมเฮาเซนถึงเนื้อหอมขนาดนี้ สไตล์การเล่นจริง ๆ เขาเป็นไง สถานการณ์สัญญาตอนนี้ แล้วก็อนาคตเขาจะเป็นยังไงบ้าง เราจะดึงประเด็นเด็ด ๆ จากทุกแหล่งมาคุยกันเลยครับ เริ่มตรงนี้ก่อนเลย การแจ้งเกิดของเขาในฤดูกาลนี้กับบอร์นมัธเนี่ย หลังจากย้ายมาจากยูเวนตุส ค่าตัวตอนแรกก็ 12.8 ล้านปอนด์
ค่ะ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะคะ
ใช่ครับ แล้วอาจจะเพิ่มเป็น 15.3 ล้านปอนด์ได้อีก ซึ่งตอนนี้มองย้อนไปนี่แบบว่า โคตรคุ้มเลย เขาเพิ่งจะ 20 เองนะ เกิดเมษาที่ผ่านมานี่เอง
อืม จริงๆ ต้องบอกว่าโอกาสของเขาส่วนหนึ่งก็มาจากการบาดเจ็บของผู้เล่นคนอื่นเหมือนกันนะคะ ทั้งมาโกสเซเนซีที่บอร์นมัธเอง แล้วในทีมชาติสเปนก็มีอินิโกมาติเนสกับเปาคูบาซีที่เจ็บไป
อ๋อ จังหวะมันพอดี
ใช่ค่ะ แต่ต้องให้เครดิตเขาเต็มๆเลยนะ คือเฮาเซนคว้าโอกาสนั้นไว้ได้แบบน่าประทับใจมาก ได้ลงเดบิวต์ให้สเปนชุดใหญ่ เกมเจอเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นบ้านเกิดเขาเลยนะ
โห เจอประเทศตัวเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วนัดต่อมาก็ได้เป็นตัวจริงเลย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะสำหรับนักเตะอายุน้อยขนาดนี้
ใช่เลยครับ ตอนแรก ๆ นี่จำได้เลยมีคนตั้งคำถามเยอะเหมือนกันแบบว่าสูงนะ 6 ฟุต 6 นิ้ว แต่ดูบางๆ ผอมๆ หน่อย จะไหวหรอกับพรีเมียร์ลีกที่มันหนักๆนะ
อืม ใช่ค่ะ มีคำถามเรื่องนี้เยอะ
<laughs> แต่เขาก็ลบคำสบประมาทไปหมดเลย โดยเฉพาะเกมกับสเปอร์สนั่นน่ะ โหฟอร์มเด่นมากจริง
ที่ยิงประตูชัยด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ยิงประตูชัยพาทีมชนะ แล้วยังมีช็อตไวรัลท่าดีใจ The Chill Guy อีก ที่ The Standard ก็เอาไปเขียนถึง กลายเป็นภาพจำไปเลย
เรื่องรูปร่างที่อาจจะดูไม่หนามากเนี่ย อาจจะทำให้คนมองข้ามไปนิดนึง แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ปัญหาเลย เขาไม่กลัวกันเข้าปะทะเลยค่ะ สถิติจากออปต้านี่ชัดเจนมาก เขาเข้าปะทะลูกกลางอากาศบ่อยนะ แล้วอัตราการชนะเนี่ย 59.3%
โห เกือบ 60%
ใช่ค่ะ ซึ่งมันอยู่ในระดับเดียวกับพวกกองหลังแข็งๆ อย่างกาเบรียลของอาร์เซนอลหรือฟานเฮกเก้หรือมาร์เกฮีเลยนะคะ
โหเทียบชั้นกับพวกนี้ได้เลยนะ เรื่องลูกกลางอากาศ น่าสนใจมากครับ และนอกจากความแข็งแกร่งเรื่องลูกโด่งแล้ว เหมือนจะมีความดุดันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อีกมุมที่สะท้อนความกล้าเล่น ความถึงลูกถึงคนของเขา ก็คือสถิติการทำฟาวล์เฉลี่ยต่อ 90 นาที อยู่ที่ 1.2 ครั้ง
ก็ไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ สูงเป็นอันดับ 3 ในหมู่กองหลังพรีเมียร์ลีกเลยนะคะ แถมได้ไปแล้ว 6 ใบเหลือง ซึ่ง 5 ใบนี่เป็นการทำฟาวล์แบบแท็กติกเลย คือตัดเกมคู่แข่ง
อ๋อ คือกล้าเล่นกล้าตัดเกม
ใช่ค่ะ ตัวเลขพวกนี้มันบอกชัดเจนว่า เขากล้าเข้าบอล กล้าตัดสินใจตัดเกมเมื่อจำเป็น ไม่ใช่กองหลังที่แบบเล่น safe safe กลัวๆนะคะ
นั่นคือด้านความแข็งแกร่ง ความดุดัน แต่ว่าจุดที่ทำให้เขาพิเศษจริง ๆ ที่คนพูดถึงเยอะๆ น่าจะเป็นเรื่องการเล่นกับบอล การครองบอลใช่ไหมครับ ยิ่งเขาโตที่สเปน ย้ายไปตั้งแต่ 5 ขวบ ฝึกกับมาลาก้า ยุคชาบีอิเนสตาพอดี มันน่าจะมีอิทธิพลมาก ๆ เลย
มีผลมาก ๆ เลยค่ะ ความนิ่ง ความสามารถในการครองบอลนี่คือจุดเด่นสำคัญของเขาเลย สถิติการจ่ายบอลสำเร็จกับบอลมัดนี่สูงถึง 84.3%
84.3%
ค่ะ นี่คือสูงสุดในทีมเลยนะคะ ถ้าดูจากคนที่ลงเล่นเกิน 2 นัด แล้วกับทีมชาติสเปนในเกมเจอเนเธอร์แลนด์ยิ่งพีคกว่านั้นอีก ทำไป 90.4%
โอ้โห 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่ที่สำคัญกว่าแค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะคะ คือคุณภาพของการจ่ายบอล
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่แปะบอลคืนหลังหรือออกข้างง่ายๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเด่นเรื่องการจ่ายบอลขึ้นหน้าด้วย หรือที่เรียกว่า progressive passes นะคะ
อ๋อ จ่ายทะลุช่อง จ่ายให้บอลเคลื่อนไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ จ่ายที่พาบอลเข้าใกล้ประตูคู่แข่ง แบบมีความหมาย สถิติตรงนี้อยู่ที่ 4.0 ครั้งต่อ 90 นาที
นี่ก็สูงนะ
สูงก็เป็นอันดับ2อันเลข3ในหมู่กองหลังพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นเกิน 1,500 นาที ตัวอย่างชัดๆ ที่ทุกคนน่าจะจำได้คือลูกแอสซิสต์งามๆ ที่วางยาวข้ามแผงหลังให้ลามีนยามาหลุดไปยิงในเกมทีมชาตินั่นแหละค่ะ
อ๋อ ลูกนั้นสุดยอดจริง vision ดีมาก วางบอลแม่นสุด
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขามีทั้งวิสัยทัศน์แล้วก็คุณภาพการวางบอลจากแนวลึกจริง
ๆ โห เล่นบอลกับเท้าได้เนียนขนาดนี้ แต่แน่นอนครับ หน้าที่หลักของเซนเตอร์แบ็กก็ยังเป็นการป้องกันอยู่ดี
ๆ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีเยี่ยมไม่แพ้กันเลยค่ะ การอ่านเกมของเขานี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก สถิติจากออปตาก็สนับสนุนเรื่องนี้ชัดเจนเลย การตัดบอลต่อ 90 นาทีอยู่ที่ 2.2 ครั้ง สูงเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยนะ รองแค่ยานเบดนาเรคนเดียว
อันดับ 2 เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วการเคลียร์บอลต่อ 90 นาทีก็ทำได้ 6.7 ครั้ง อันดับ 2 เหมือนกัน รองแค่จารัดแบรนทเวตของเอเวอร์ตัน
โอ้โห สถิติเกมรับนี่ก็โหดเหมือนกันนะ ไม่ใช่มีดีแค่เล่นบอล
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ยืนตำแหน่งเฉยๆ แต่แบบอ่านเกมแล้วก็เข้ามาจัดการกับอันตรายได้เร็วได้เด็ดขาด
ยังมีสถิติอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่มันบ่งบอกความสามารถเกมรับเขาได้อีก
มีค่ะ การโหม่งเคลียร์ก็ติดอันดับ 5 ของลีกนะคะ 3.3 ครั้งต่อ 90 นาที แล้วก็การบล็อกลูกยิงก็ติดท็อป 7 1.3 ครั้งต่อ 90 นาที ตัวเลขทั้งหมดนี้มันช่วยวาดภาพให้เราเห็นกองหลังที่แบบว่าทำงานหนัก มีส่วนร่วมกับเกมรับตลอดเวลา อ่านเกมดีแล้วก็ตัดสินใจเข้าสกัดได้เด็ดขาด
อืม ไม่ใช่แค่สถิตินะ แต่มันสะท้อนความเข้าใจในตำแหน่ง สมาธิในเกมด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
พอพัฒนาเร็วขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยที่จะได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่นี่ ถือเป็นก้าวที่ใหญ่มากๆเลยนะ โดยเฉพาะการที่โค้ชอย่างลุยส์เดลาฟอนเทเลือกเขาทั้งที่ตอนนั้นเล่นให้บอร์นมัธซึ่งปกติโค้ชทีมชาติเขามักจะไว้ใจผู้เล่นจากทีมใหญ่ ๆ มากกว่า
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก
แล้วยังมีข่าวอีกว่าเนเธอร์แลนด์ก็พยายามดึงตัวเหมือนกัน แต่เจ้าตัวเลือกสเปน
ใช่ค่ะ คือปกติแล้วคู่เซนเตอร์ทีมชาติส่วนใหญ่มันจะมาจากทีมระดับ top top ของลีก อย่างสเปนยุคก่อน ปีเก้รามอสก็มาจากบาร์ซ่ามาดริด อังกฤษก็สโตนส์แม็กไกวร์จากซิตี้แมนยู หรืออิตาลีชุดแชมป์ยูโร แกนหลักก็มาจากยูเว่
ใช่ใช่จะเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่
การที่เฮาเซนซึ่งตอนนั้นเล่นให้บอร์นมัธเนี่ยสามารถแทรกขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ แถมได้ลงเล่นแล้วก็ทำได้ดีด้วย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าเขาต้องมีอะไรที่พิเศษจริง ๆ ที่ทำให้โค้ชมองข้ามธรรมเนียมเดิมๆไปได้เลย
แล้วพอขึ้นมาถึงระดับนี้ปุ๊บ แน่นอนครับ ข่าวลือย้ายทีมมาเต็มเลย
มาแน่นอนค่ะ
มีรายงานเรื่องค่าฉีกสัญญา 50 ล้านปอนด์ซึ่งทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ยืนยันผ่าน Reddit ว่ามีเงื่อนไขนี้จริง แต่เขาบอกว่าจะมีผลบังคับใช้จริง ๆ คือซัมเมอร์ 2025 นะ
อ๋อ ยังไม่ใช่ซัมเมอร์นี้
ใช่ครับ แต่ถึงยังไงแค่มีข่าวนี้ออกมา รายชื่อทีมที่สนใจนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยครับ ทั้งเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก เชลซี ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล นิวคาสเซิล บาร์ซ่า สเปอร์ส แมนยู โอ้ย มาเกือบทุกทีมใหญ่เลยจากหลาย ๆ แหล่งข่าว
ก็ไม่แปลกใจนะคะ ฟอร์มเขาดีต่อเนื่องขนาดนี้ ข่าวลือมันก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก อย่างบทวิเคราะห์ของเซียมสปอร์ตเขาก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเฮาเซนจะเข้ากับทีมใหญ่ ๆ ได้ยังไงบ้าง เช่นอาร์เซนอลที่อาจจะชอบกองหลังเล่นบอลกับเท้าดี หรือเชลซีที่กำลังสร้างทีมด้วยดาวรุ่ง ภายใต้โค้ชคนใหม่อย่างมาเรสกา
อืม ก็น่าจะเข้าทางเชลซีนะ ที่เน้นดาวรุ่ง
ใช่ค่ะ หรือลิเวอร์พูลที่อาจจะมองหาตัวแทนระยะยาว หรือคนที่เข้ากับปรัชญาของอาร์เนอร์สล็อตนิวคาสเซิลก็ต้องการเสริมทัพด้วยนักเตะอายุน้อยที่เข้ากับสไตล์เอ็ดดี้ฮาว
สเปอร์ล่ะครับ
สเปอร์เนี่ย แม้จะเน้นเรื่องข้อมูล แต่ก็อาจจะมีคำถามเรื่องความเร็ว ถ้าต้องเล่นเกมรับสูง แต่เรื่องการจ่ายบอลนี่ตอบโจทย์แน่นอน
แต่ก็มีมุมที่ต่างออกไปเหมือนกัน อย่างใน Reddit เนี่ยก็มีคนถกกันเรื่องเชลซีเยอะเหมือนกันนะครับ บางคนก็มองว่า เอ๊ะ เชลซีอาจจะต้องการประสบการณ์มากกว่านี้หรือเปล่าในแผงหลัง
อืม ก็มีมุมนั้นเหมือนกัน
แต่ก็มีคนแย้งว่า แหม คุณภาพระดับเฮาเซนถึงจะยังเด็กแต่ก็ปฏิเสธยากนะ คือดูเหมือนมีความเห็นต่างกันอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาจะซื้อขายนักเตะดาวรุ่งที่กำลังฮอตๆแบบนี้ มันมีหลายปัจจัยให้คิด แล้วอย่าง The Standard เขาก็มองอีกมุมหนึ่งเลย เขามองว่าเชลซีอาจจะมีภาษีดีกว่าทีมอื่นนะ จากความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่นแล้วก็ข้อเสนอสัญญาระยะยาว บวกกับโอกาสลงเล่นที่น่าจะดึงดูดใจนักเตะได้มากกว่า
อ๋อ ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจ ต้องรอดูว่าสุดท้ายปัจจัยไหนมันจะสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ ต้องติดตามกันยาวๆ
ทีนี้มาดูรายละเอียดสัญญาปัจจุบันกับบอร์นมัธจาก Spotrac กันหน่อยนะครับ เขาเซ็นเมื่อ 30 กรกฎาคม 2024 สัญญายาวเลย 6 ปี
ยาวมากเลยนะคะ 6 ปี
ใช่ครับ มูลค่ารวมตามข้อมูลคือ 9,360 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนเงินเดือนแล้วก็ cap hit ต่อปี cap hit นี่ก็คือตัวเลขที่นับรวมในเพดานค่าเหนื่อยรวมของทีมตามกฎการเงินนะครับ อยู่ที่ 1,560,000 ดอลลาร์สหรัฐ สัญญาจะหมดปี 2020 นู่นเลย
ค่ะ แล้วก็ย้ำอีกทีเรื่องค่าฉีกสัญญา 50 ล้านปอนด์ที่หลายแหล่งรายงานตรงกัน แม้จะมีผลบังคับใช้ซัมเมอร์ 2025 ก็ตาม ซึ่งถ้าถึงตอนนั้นแล้วมีทีมไหนยื่นมาตามนี้ การย้ายทีมก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย
ตรงไปตรงมาเลยจ่ายครบก็จบ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีประเด็นน่าคิดจากคอมเมนต์ใน Reddit เหมือนกันนะคะ ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าโครงสร้างค่าเหนื่อยของบางสโมสรอย่างเชลซี ที่อาจจะให้สัญญายาวๆ เพื่อจูงใจแต่ค่าเหนื่อยเริ่มต้นอาจจะไม่สูงเท่าทีมอื่น ตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการแย่งลายเซ็นนักเตะระดับนี้กับสโมสรชั้นนำอื่น ๆ ได้นะ แม้จะพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาก็ตาม
อ๋อ เข้าใจละ คืออาจจะสู้ค่าเหนื่อยเพียวๆกับทีมอื่นไม่ได้ แม้จะจ่ายค่าตัวไหว
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งมันก็เป็นมุมที่ขัดแย้งกับข้อมูลจาก The Standard ที่มองว่าเชลซีเป็นตัวเต็งอยู่เหมือนกัน
โดยรวมแล้วดีน เฮาเซนนี่คือปรากฏการณ์กองหลังดาวรุ่งจริง ๆ นะครับ คือผสมผสานความสูงใหญ่ แข็งแกร่ง เข้ากับเทคนิคการเล่นบอลด้วยเท้าระดับสูงได้อย่างแบบน่าทึ่งมาก ผลงานก็โดดเด่นต่อเนื่องทั้งในพรีเมียร์ลีกทั้งกับทีมชาติสเปน ทำให้ไม่แปลกใจเลยที่เป็นที่ต้องการของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป โดยมีเรื่องค่าฉีกสัญญาเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่ต้องจับตาดูกันใกล้ชิดเลยในปีหน้า
อนาคตของเขาสดใสมากจริง ๆ ค่ะ เหมือนที่บทวิเคราะห์ของ Opta Analyst เขาสรุปไว้น่าสนใจมากว่า มันยากที่จะประเมินว่าเพดานความสามารถของดีน เฮาเซนนั้นจะไปได้สูงถึงเพียงใด
ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะ คือศักยภาพมันยังไปได้อีกไกลมาก
ใช่ค่ะ ยังพัฒนาได้อีกเยอะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ไว้ให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อกันดูนะครับว่า ด้วยพัฒนาการที่มันก้าวกระโดดขนาดนี้ การผสมผสานระหว่างคุณสมบัติทางกายภาพแบบดั้งเดิม กับทักษะเทคนิคสมัยใหม่ แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับความกดดันตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยดีน เฮาเซนกำลังจะกลายเป็นต้นแบบ หรือ prototype ของเซนเตอร์แบ็กยุคใหม่ไปเลยหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ปรากฏการณ์นี้มันจะส่งผลต่อแนวทางการพัฒนานักเตะ แล้วก็กลยุทธ์การซื้อขายในตลาดฟุตบอลระดับท็อปต่อไปยังไงบ้าง ก็ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ